อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ตาง ธ.ก.ส. เปิ้นมีก๋านจัดสินเชื่อหื้อกับปี้น้อง อสม. อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับ
เจ้า
จะกู้ได้สูงสุด 20,000 บาท
แม่นเจ้า
แล้วได้ยินมาว่าถ้าจ่ายอันเก่าแล้วกู้ได้แหม รายละเอียดเป๋นจาใดวันนี้ เจ๊านี้ตี้ภาคเหนือของเฮาได้เจิญท่านผู้อำนวยการสำนักงาน ธ.ก.ส. จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่าน ผอ. รังสรรค์ บูรณะธนัง มาอู้มาจ๋ากับหมู่เฮา ท่าน ผอ. สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เรื่องกู้สตางค์นี่ ใค่กู้เลย
ครับ
นะครับ
บ่ได้เป๋น อสม. แต่ก็ใค่ฮู้เหมือนกั๋นนะ
ได้ครับ
เป๋นโครงก๋านดีๆ เจ้า ตี้จ้วยเหลือกับปี้น้อง อสม.
ใช่ครับ
เนาะ เพราะว่าบางท่านก็ทำงานเพื่อชุมชน เพื่อจาวบ้าน เจ้า จ๋นซ้ำเตื้อบ่มีเวลาไปเยียะก๋าน
ใช่ครับ
เนาะ ครับ
เจ้า
เป๋นอย่างใดครับโครงก๋านนี้ครับท่าน
ชื่อโครงการมันก็คือสินเชื่อเงินด่วนคนดี
อ๋อ
ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นเงินด่วนคนดีนะครับ
เจ้า
เพราะว่าอาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคม ก็คือเป็นคนดี
เจ้า
เพราะฉะนั้นในการให้สินเชื่อตัวเนี้ยเงื่อนไขค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ ก็คือสมาชิก อสม. เนี่ยสามารถกู้ตามโครงการนี้ได้เนี่ย คนละไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนชำระเป็นรายเดือน
เจ้า
นะครับ เดือนละ 500 บาท โดยหักผ่านบัญชี ธ.ก.ส. นะครับ
เจ้า นี่คือขั้นต่ำตี้จะต้องถูกหัก
ใช่ครับ ใช่
ก๋านกู้นี่คือกู้ได้เต็มจำนวน 20,000 เลยไหมคะ หนึ่งคน
เต็มเลยครับ 20,000 แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆ นี่เราไม่มีอะไรเลย เพียงแค่มีใบสมาร์ทการ์ด อสม. บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็บัญชีเงินฝากที่ใช้ในการโอนเงินเข้า เป็นค่า เขาเรียกว่าเป็นค่าป่วยการเนาะ ของ อสม. เนี่ย นะ แค่นั้นเอง ก็สามารถที่จะไปติดต่อเข้าไปกู้เงินกับ ธ.ก.ส. ได้ทุกสาขา
เนาะ
ครับ
สามอย่าง
ครับ
ก็ไปกู้ได้ละ
ครับ
ต้องมีบัตรสมาร์ทการ์ด อสม.
สมาร์ทการ์ด อสม.
เจ้า
บัตรประชาชน
บัตรประชาชน สมุดบัญชีเงินฝากของ ธ.ก.ส.
อ๋อ ก็สามารถไปกู้ได้เลย
ครับผม แล้วก็พร้อมกับผู้ค้ำประกันหนึ่งคน
อ๋อ ต้องมีคนค้ำตวย
ใช่ แค่คนเดียว คือเอาสมาชิก อสม. ด้วยกัน
อ๋อ ครับ ค้ำกั๋นในกลุ่ม
ค้ำกันในสมาชิก อสม. ด้วยกัน
ครับ คนบ่ใจ้ อสม. ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
เนาะ เนี่ย สินเชื่อเงินด่วนคนดีเพื่อสมาชิก อสม. นะครับ
ครับ
สูงสุด 20,000 บาทต่อราย
ต่อรายครับ
นะครับ อัตราดอกเบี้ยต่อเดือนก็มี หรือบางท่านจะเอาต่อปี๋ก็ได้
ครับผม
เจ้า
นะครับ ติดต่อได้ตี้ ธ.ก.ส. ทุกสาขา
ทุกสาขาครับ
เนาะ
เดินเข้าไปหาเปิ้นเลย เปิ้นจะบ่มีนโยบายในก๋านส่ง SMS โทรไปเชิญชวน บ่มีนะเจ้า
ตอนนี้ทางสาขาแต่ละสาขาในเชียงใหม่นี่เรามีอยู่ทั้งหมด 36 สาขา
เจ้า
เราก็มีการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ไปติดต่อที่ รพ.สต. แล้วก็อาสาสมัครของเขาเองว่า
เจ้า
ถ้ามีการมีลูกค้า หรือว่าสมาชิกที่มีความสนใจจำนวนมาก เราก็จะไปบริการในพื้นที่ได้
ถึงที่เลย
ถึงที่เลยครับ
ออกแบบ
ครับ
โอ้ บริการเบ็ดเสร็จครบจบถึงตี้เลย
ครับผม ครบจบถึงที่เลย
บ่ต้องมาตี้ธนาคารก็ได้
ไม่ที่ธนาคาร เพราะว่าถ้ามาที่ธนาคารบางทีก็เนื่องจากว่าสถานที่บางทีมันจะมีลูกค้าเข้ามาบริการหลาย ๆ อย่างก็อาจจะไปบริการข้างนอกได้หรือถ้าไม่สะดวกก็
เจ้า
walk in เข้ามาติดต่อที่สาขาก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า ตางดีๆ ก็ติดต่อกับตางธนาคารนะ ดีที่สุดนะเจ้าเพราะว่าเรื่องบ่าเดี่ยวมิจฉาชีพมันนัก
ใช่ครับดีที่สุดครับ เยอะครับ เยอะ
เนาะ มาในรูปแบบคราบของธนาคารก็ดี และช่วงนี้เฮาก็เดือดร้อนกั๋นตวย เฮาก็อยากจะจ้วยเหลือ กลับก๋ายเป๋นซ้ำเติมกั๋น อี้มันก็บ่ค่อยดีเต้าใดนะเจ้า กำนี้ถามเถิงเรื่องรายละเอียดของก๋านกู้เจ้า ก๋านกู้มาเนี่ย กองเฮาได้สตุ้งสตางค์มาเรียบร้อยแล้ว ก๋านใซ้เนี่ยคือ 500 บาทนี่คือเต็มวงเงินเต็มจ๋ำนวนหรือขั้นต่ำ หรือว่าเฮาสามารถจ่ายผ่อนชำระได้นักกว่านั้นเจ้า
เงื่อนไขการชำระเนี่ย ธนาคารเขากำหนดไว้ว่าธนาคารจะหักผ่านบัญชีที่โอนค่าบริการมาให้สมาชิกเนาะ ก็เดือนละ 500
เจ้า
ต่อเดือน ต่อเดือน สูงสุดไม่เกิน 48 เดือน
มันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่แล้ว
ครับ ใช่ ใช่ เพราะว่าเราทางสมาชิกเองก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาเพื่อมาชำระที่หน้าเคาน์เตอร์เราก็จะใช้เรื่องของการหักผ่านบัญชี
เจ้า
แต่ว่าบางท่านนี่ก็อาจจะมีอยากจะชำระให้เสร็จไวๆ เช่นว่ากำหนดไว้ 48 งวดคือ 4 ปี
เจ้า
แต่บางคน เอ๊ะ มีเงินจากโน่นนี่มา
เจ้า
ก็อยากจะมาชำระให้มันเสร็จ
เจ้า
ก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาชำระที่เคาน์เตอร์ของธนาคารได้
ถ้าสมมุติว่าขั้นต่ำนี่คือจ่าย 500 บาท คือหักจากบัญชีอัตโนมัตินะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเฮาใค่จ่ายเดือนละปัน
ครับ
ก็คือต้องไปจ่ายตี้ธนาคารต่ออัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่
แต่ถ้าหักบัญชีอัตโนมัติคือแค่ 500 บาท
ครับ
จะไม่มีการหักเกินจากนั้น
ใช่ครับ
กำนี้เจ้า ถ้าสมมุติว่าข้าเจ้าเดือดร้อนนี่เนาะ เป๋น อสม.
ครับ
เดือดร้อนไปกู้มาปุ๊บ ได้สตางค์มาเรียบร้อย ใช้จ่ายอย่างเรียบร้อย อุ้ย จังว่าดี ถูกหวยรวยทรัพย์เจ้า ได้สตางค์ถูกรางวัลตี้ 4 ตี้ 5 ได้มา 2-3 หมื่น เอาไปปิดก่อน ไปปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย สามารถกู้ต่อได้แหมก้อนนึ่งก่อเจ้า
อ๋อ ได้ครับ คืออย่างนี้เงื่อนไขของโครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดีเนี่ย เรากำหนดไว้ว่าสมาชิก อสม. หนึ่งท่านเนี่ย หนึ่งรายเนี่ย
ครับ
ก็กู้เงินได้ครั้งละไม่เกินหนึ่งสัญญา ก็หมายความว่าถ้าเรากู้เต็มวงเงิน 20,000 บาท เราชำระมาสักระยะหนึ่งเหลือต้นเงินสัก
เจ้า
10,000 หรือ 8,000 เนี่ย
เจ้า
จะมีเงินรายได้ก็เอามาปิด
เจ้า
ปิดแล้วก็สามารถที่จะกู้ใหม่ได้ จำนวนเงินก็คือเพดานก็คือ 20,000 เหมือนเดิม ก็กู้ใหม่ได้อย่างนี้นะครับ
ครับ 20,000 กี่เตื้อก็แล้วแต่ท่านขอหื้อจ่ายอันเก่าหื้อมันหมด
แล้วแต่ท่าน ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ครับ
ใช่
แต่ในระหว่างตี้เฮายังบ่หมดสัญญาอันเก่า คือยังใซ้อันเก่าบ่แล้วเตื้อเนี่ย บ่สามารถจะกู้อันใหม่ได้
ใช่ครับ ใช่
ครับ อย่างในกรณีตี้ผู้ค้ำจะกู้พ่อง แล้วผู้กู้มาเป๋นผู้ค้ำสลับกั๋นได้ก่อครับท่าน
ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อ
ได้ครับ ก็คือปกติอะ ทางสมาชิกเขาก็จะจับคู่กันเนาะ จับคู่กัน คนนี้กู้ อีกคนก็มาค้ำให้
ครับ
อีกคนกู้ก็อีกคนมาค้ำให้อย่างนี้นะครับ
ครับ เมินหรือยังครับโครงการนี้
เพิ่ง จริงๆ มันมีตั้งแต่ปีก่อนแล้ว แต่ว่าเพิ่งมา เรียกว่าประชาสัมพันธ์เต็มที่เนี่ยเพิ่งได้สักประมาณสัก 2-3 เดือนมานี้เอง
อ๋อ เสียงตอบรับเป๋นใดพ่องครับ
อ๋อ ดีมากครับ ตอนนี้ในจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ย บัตรสมาร์ทการ์ดที่ส่งมาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 34,000 ใบ
โอ้
แต่ว่าจ่ายสินเชื่อไปแล้วประมาณ 6,400 ก็เป็นเงินอยู่ประมาณ 128 ล้าน
ครับ
ในจังหวัดเชียงใหม่ แต่นี่ก็มาได้เรื่อยๆอยู่ครับ เพราะว่าวงเงินงบประมาณต่างๆ ที่จะใช้ในจัดสรรตัวนี้ก็จะมีอยู่
ครับ
นะครับ
เพราะว่าดีขนาดครับ เป๋นโครงการตี้เป๋นก๋านจ้วยเหลือกับปี้น้อง อสม. อย่างน้อยแล้วท่านจะได้บ่ต้องไปกู้นอกระบบ
ใช่ครับ
เป๋นห่วง ตอนเนี้ยโครงการนี้เกิดขึ้นมา ส่วนหนึ่งจากรัฐบาลก็ต้องการจะดูแลปี้น้องประชาชน
ใช่ครับ
ตี้เป๋น อสม. โดยเฉพาะ
ใช่
แล้วก็บ่อยาก ง่ายๆ เลย บ่อยากหื้อท่านไปกู้นอกระบบ
ใช่ครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้วหลายคนไปกู้ก็เอาอย่างเงี้ยครับ ประมาณก็บ่ได้หลาย
ใช่ครับ
20,000 30,000 อย่างเงี้ย แต่พอมันเป๋นนอกระบบอะนะครับ
ใช่ครับ
ดอกขึ้นไปติ๊กๆ บ่ใซ้ก็มีปัญหาอะหยังกั๋นขึ้นมา ก็เป๋นโครงการดีๆ จากรัฐบาลตี้จะจ้วยหื้อกับปี้น้อง อสม.
ใช่ครับ
เจ้า
แต่มีข้อแม้น้อยเดียวครับ ว่าท่านต้องมีวินัย
วินัย
อันนี้เป๋นเรื่องตี้สำคัญ
สำคัญ สำคัญ
ใช่ นี่เป๋นเรื่องตี้สำคัญเจ้า ถ้าถามถึงเรื่องของยอดหนี้นะเจ้า อันนี้ส่วนตั๋วสงสัย
ครับ
ถ้าเป๋นปี้น้อง อสม. จากเดิมอยู่แล้ว ครับ แต่เฮากู้สตางค์ในโครงการอื่นของทาง ธ.ก.ส. อยู่
ครับ
ทั้งๆ ตี้เฮายังใซ้บ่แล้วเตื้อ ติดหนี้จ๋นแบบเป๋น 4-5 แสน อาจจะภาคก๋านเกษตรอะเจ้า ทีเนี้ยใค่ได้สตางค์ด่วนตั๊ดเนี้ย เพราะว่าลูกหลานเข้าโฮงเฮียนน่ะ จะเยียะจาใดดี แต่บัญชีรายจื้อก็ยังติดหนี้เดิมอยู่ สามารถตี้จะยื่นได้ก่อเจ้า
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเป็นก้อนหนี้เดิม ถ้ายังมีอยู่ แต่ว่าไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นหนี้ค้าง หรือว่าหนี้เป็น NPL เนี่ย ก็สามารถกู้ได้ แต่ว่าถ้าบังเอิญว่าเป็นการชำระหนี้ที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดเดิมเนี่ย เราก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าสาเหตุที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดเป็นเพราะอะไรอย่างไรนะครับ มีเหตุผ่อนผันหรือไม่นะครับ ต้องไปดูว่าเป็นราย เป็นรายไปนะ
คืออย่างตี้น้องเก๋ไก๋บอกเนาะ บางท่านครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นผู้กู้ของ ธ.ก.ส. อยู่แล้วในวงเงินอื่นๆ แต่เผอิญเป๋น อสม. ตวยนะครับ แล้วก็อยากจะมากู้ด่วนตั๊ดนี้แหม ถ้าอย่างตี้บอกครับ ว่าท้ายสุดนะครับ ท่าน ผอ. ถ้าท่านเป็นผู้มีวินัย ใซ้ตลอดต่อเดือนเนี่ย กู้อันใหม่นี่ก็ยังได้ควบคู่กั๋นไปได้ตวยนะครับ
ได้
แต่ถ้าอันเก่าก็บ่ใซ้
ครับ
มาเอาอันใหม่แหมเนี่ย มันตึงเป๋นไปบ่ได้แน่นอน
บ่ได้
นะครับ
คือติดแบล็คลิสต์ไว้เรียบร้อยละนะเจ้าเนาะ
ครับผม เพราะจริงๆ แล้วโครงการเนี่ยเราไม่ได้เช็คเครดิตบูโร เพราะว่าเป็นเงื่อนไขพิเศษนะ เพราะปกติถ้าเป็นสินเชื่อปกติทั่วไป เราจะเช็คเครดิตบูโรเนาะ แต่ว่ามีกู้ธนาคารอื่นหรือไม่ เขาติดหนี้อะไรที่ไหนยังไง แต่ว่าโครงการนี้เพื่อสมาชิก อสม. โดยเฉพาะเนี่ย เราจะไม่เช็คเครดิตบูโร
เจ้า
ขอให้มีเป็นสมาชิก มีสมาร์ทการ์ด อายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป อายุสูงสุดก็ไม่ได้จำกัด
อ๋อ
นะครับ ไม่ได้จำกัด
เพราะ อสม. มีเหรอ
เพราะบางท่านนี่อาจจะอายุเกินก็มีครับ
เจ้า
แต่เงื่อนไขจะผ่อนปรนค่อนข้างมาก
โอ้ จัดดีเลย เอื้ออำนวยความสะดวกหื้อกับปี้น้อง อสม. จัดหนักเลยนะเจ้า
ครับ ดีขนาดเลย เป็นการจ้วยปี้น้อง อสม. แต่ท่านตี้ได้กู้ไปแล้ว
เจ้า
ต้องมีวินัย
ครับ
ถ้าท่านบ่มีวินัยทำหื้อมันเสีย คนรุ่นต่อๆ ไปก็จะบ่ได้โอกาส
แม่น
นะครับ แม่น เพราะนั้นแล้วเป๋นแหมนึ่ง อย่างตี้บอกครับท่านผู้ชม เงินบางเตื้อ 20,000 นี่มันมีความหมายขนาดเลยนะครับ
แม่นนะเจ้า
ในช่วงเวลานั้นเนาะ ตอนนี้หันว่า ธ.ก.ส. มีการแจกโชคใหญ่อะครับท่าน
อย่างที่นำเรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่า ครับ ช่วงพักหลังๆ มาเนี่ยเราก็จะมีมิจฉาชีพมาหลายรูปแบบนะ ทั้งเรื่องของออนไลน์เนี่ย ก็จะมีทางธนาคารก็เลยสนับสนุนให้ใช้บริการเขาเรียกว่า BAAC Connect
BAAC Connect เจ้า
เป็นการบริการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกจากบัญชี
อัตโนมัติ
อัตโนมัติครับ
อ๋อ มี
แล้วก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายครับ สมัครฟรี แล้วก็ช่วงนี้ก็ทางธนาคารก็รณรงค์ ก็เรียกว่ารณรงค์ดีกว่านะ แล้วก็มีการแจกโชคสำหรับคนที่สมัครใช้ BAAC Connect
อย่างข้าเจ้านี่ ข้าเจ้าสนใจ๋ ข้าเจ้าบ่เกยมีของ ธ.ก.ส. มาก่อน ครับ บัญชี ข้าเจ้าไปเปิดบัญชีเหมือนบุคคลทั่วไปในการฝากออมทรัพย์ปกติ ครับ ก็สามารถที่จะร่วมโครงการนี้ได้ตวยเหมือนกั๋น
ได้ครับ คือถ้าคนที่มีบัญชีเงินฝากอยู่กับ ธ.ก.ส. เจ้า ก็สามารถเข้า BAAC Connect ได้
มันเป๋นแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันของธนาคาร ก็มีการแจ้งเตือนว่า เวลานี้ตอนเนี้ย
ครับ
เรียลไทม์เนาะ
เจ้า
มีเงินออก มีเงินเข้า เจ้า อยู่เท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็
ครับ
เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้เจ้าของบัญชี และเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าของเราด้วยนะครับ
นะครับ
ช่วงนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 1
เจ้า
มิถุนา แล้วโครงการที่จะแจกโชคนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวา
โอ้
แล้วก็จะมีรางวัลมูลค่ารวมประมาณ 400,000 กว่าบาท
โอ้
ก็มีทั้ง
เจ้า
โทรศัพท์มือถือ สร้อยคอทองคำ
เจ้า
แล้วก็แบ่งรางวัลเป็นสามงวด
โอ้
ครับ
เจ้า โอ้ จะมีก๋านจับแจกในแต่ละเดือนจาใดเจ้า หรือว่าโครงก๋านนี่
งวดแรกนี่เราจะจับตอนสิ้นเดือนมิถุนา เป็นครั้งที่ 1
เจ้า
แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยหลังวันที่ 10 ธันวา อ๋อ อีกรอบหนึ่ง แบ่งเป็นสามรอบ
เจ้า
ครับ
เฮาจะแรนดอมกั๋นจาใดหา
ทางธนาคารก็จะมีแรนดอมสำหรับคนที่สมัคร BAAC Connect ในช่วงนี้จะมีแรนดอม แล้วก็จับรางวัลให้
อ๋อ หมายเลขรหัสของบัญชี
รหัสของบัญชีของลูกค้า
มันจะ คุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ สามารถจะเข้าไปดูได้เลยนะครับ มี BAAC ของไทยแลนด์ ของ ธ.ก.ส. เนี่ยนะครับ เจ้า หน้าตารูปร่างจะเป๋นจาอี้เนาะ สามารถจะเข้าไปดูได้เลยนะครับ เงินเข้าเงินออก เป็น SMS เป็นแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน
ตี้บอกเลยเนี่ยครับท่านผู้ชม หน้าตารูปแบบจะเป๋นจาอี้นะครับ เนี่ย อยากจวนเข้าไปกดดูกั๋นได้ เพราะเป๋นแหมนึ่งมาตรการ
ใช่ครับ
นะครับ ตี้จะจ้วยกับผู้ใช้บริการทางการเงิน แล้วอย่างตี้ท่าน ผอ. บอกอะครับ ว่ามันนักมันหลาย มิจฉาชีพบ่าเดี่ยวเนาะ
แม่น
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วลูกค้า ธ.ก.ส. เนี่ยจะเป๋นผู้สูงวัย <laughs> เป๋นส่วนใหญ่
สูงวัยเยอะอยู่ครับ
แม่น
นะครับ
นี่วิธีสังเกตเนี่ย คุณผู้ชมหันก่อว่าจื่อหลังเพจเนี่ยจะมีตั๋วสัญลักษณ์เป๋นสีฟ้าๆ เช็คเครื่องหมายถูก อันนี้คือเชื่อถือได้ นี่ ครับ เพจจริงแน่นอน ธ.ก.ส.
BAAC Thailand
เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้สีฟ้าๆ นี่นะครับ
นี่แหละ
คุณผู้ชมนะครับ สีฟ้าๆ เนี่ยเข้าไปดูแล้วก็
เจ้า
จะฮู้เลยว่านี่คือของจริง
เจ้า
นะครับ เพราะเป๋นห่วงลอ
ครับ
ท่าน ผอ. ครับ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้า ธ.ก.ส. เฮาจะผู้สูงวัยเนาะ
ผู้สูงวัย
พี่น้องเกษตรกร
ใช่ครับ
แต่ถ้าท่านบ่ใจ๊เลยก็ได้
ได้
เนาะ บางคนบ่เอา SMS บ่เอาแอปหยังสักอย่าง กำบัญชีไปธนาคารเนี่ย
นะครับ มั่นใจ๋ได้เลย แต่ถ้าอู้เถิงเกษตรกร บ่ได้มีก้าผู้สูงอายุอย่างเดียวในปัจจุบันนะเจ้าเนาะ ทาง ธ.ก.ส. เองเปิ้นก็เปิดโอกาสหื้อกับเกษตรกรรุ่นใหม่ เกษตรกรหน้าใหม่ตวยเหมือนกั๋น ใช่ โครงก๋านนี้มันมีตี้มาตี้ไปรายละเอียดจาใดพ่องนะเจ้าท่าน
อีกโครงการหนึ่งที่ธนาคารกำลังดำเนินการอยู่ก็คือเรื่องของโครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่
ครับ
ก็เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยทางธนาคารก็ไปดูข้อมูลแล้วว่าลูกค้า ธ.ก.ส. ของเราเนี่ยที่เป็นเกษตรกรเนี่ย ส่วนมากเนี่ยก็อายุจะเริ่มมากขึ้น อายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปก็ค่อนข้างมาก แล้วก็ เจ้า วิถีของเขาเนี่ยก็คืออาศัยธรรมชาติ แล้วก็ยังไม่ค่อยได้ใช้ในเรื่องของนวัตกรรม เรื่องของเทคโนโลยีมากเท่าไหร่ แต่ว่าเพื่อเป็นการรักษาอาชีพของเราเนาะ และลูกค้าของเราเนี่ย ก็จะมีโครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ขึ้นมา เจ้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ธนาคารก็มีการประชาสัมพันธ์ไปทางสาขาต่างๆ นะครับ ให้เข้ามาร่วมโครงการเพื่อให้ทายาทที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นเกษตรกรอยู่แล้วเข้ามาสมัครเข้าร่วมโครงการ จะเป็นน้องๆ ที่กำลังเรียนอยู่ หรือกำลังจะจบการศึกษาที่ยังไม่มีอาชีพ แต่ว่ามีความสนใจจะต่อยอดจากอาชีพของคุณพ่อคุณแม่ก็สมัครเข้ามาได้ เราก็จะร่วมกับทางส่วนราชการ เช่น กรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมอุตสาหกรรมอะไรพวกเนี้ยเข้ามาเพื่อที่จะต่อยอด แล้วก็อบรมให้กับกลุ่มน้องๆ กลุ่มเหล่านี้ที่เป็น เจ้า เป็นสมาร์ทฟาร์มเมอร์ อ๋อ อย่างสมาร์ทฟาร์มเมอร์
ครับ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
ครับ
นะครับ เพราะว่าผลผลิตทางการเกษตรบ่าเดี่ยวนี้ก็ต้องเอาเรื่องของความเป็นคนรุ่นใหม่ ใช่ครับ ความเป็นทันสมัยเข้ามาตวยกับพี่น้องเกษตรกร เพราะหลายคนบ่าเดี่ยวนี้เกษตรกรบ่จำเป็นต้องไปขายครัวต๋ามกาด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ สามารถจะขายตางออนไลน์ได้ โดยเฉพาะตอนนี้สินค้าทางการเกษตร
ถูก
บ้านเฮานักหลาย บะม่วง ก้าลิ้นจี่อย่างเงี้ยนะครับ แม่น นั่นก็เป็นแหมนึ่งโครงการตวยโครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่เนาะ
เจ้า
ใผตี้เป็นผู้ที่สืบทอด
ครับ
เนาะ มรดก
ได้ก่อหา ได้ก่อ
ต้องได้ครับ
เบื้องต้นนี่คือก็ถ้ามีแนวคิดใหม่ๆ ที่จะพัฒนาเรื่องของการเกษตร เจ้า และมีความตั้งใจจริง แล้วก็เราก็จะมีทางคอนเน็กจากส่วนงานภายนอกมาสอนให้อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ได้ อายุ แต่ว่าอายุต้องไม่เกิน 45 แต่ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ
โอ้โห โล่ง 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 ฉิวเฉียด
นะครับ ใผสนใจเนาะ สำหรับโครงการนี้
เจ้า
ท้ายสุดท่าน ผอ. มีหยังจะฝากถึงพี่น้อง อสม. ตวยครับท่าน
ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าทางสมาชิก อสม. ทุกท่านนะครับ ที่อาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของเงินทอง ซึ่งเงินก้อนเนี้ยก็ถามว่า มากก็ไม่มาก น้อยก็ไม่น้อย แต่ว่าก็สามารถที่จะไปป้องกันในเรื่องของหนี้นอกระบบได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ทาง ธ.ก.ส. บริการภายนอกภายในสถานที่ยังไงก็เรียนเชิญและไปแจ้งที่ ธ.ก.ส. ทั่วทั้งจังหวัดเลยนะครับ 36 สาขาของเราก็ยินดีให้บริการครับสมาชิก อสม. ครับ
ครับ เจ้า ไปติดต่อได้ตี้ ธ.ก.ส. ใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
ครับ ได้เลยเนาะ กู้วันในเวลาทำการ
ใช่ครับ
เจ้า
อนุมัติเมินก่อครับท่าน
ถ้าทำเอกสารเสร็จเนี่ยก็ 1 วัน
โอ้ เงินด่วนเลย
เงินด่วนครับ เงินด่วน
เผื่อวันพูกต้องใจ๊สตางค์ เจ๊านี้ขะใจ๋ไปเลย
ครับ
นะครับ เจ้า สำหรับปี้น้อง อสม. ก็ปาผู้ค้ำเป๋นเปื้อนกั๋นไปตวย ครับ ตางตี้ดีเปลี่ยนกั๋นค้ำนะครับ จะได้บ่ต้องผิดหัวกั๋นทีหลัง
ได้ครับ
เนาะ ครับ ก็เป๋นโครงการดีๆ นะครับ จาก ธ.ก.ส. เนาะ เป๋นก๋านจัดสินเชื่อหื้อกับปี้น้อง อสม. ก็ไปติดต่อได้ตี้ธนาคาร ธ.ก.ส. ใกล้บ้านเลยนะครับ เจ้า วันนี้ยินดีท่าน ผอ. นักๆ ครับ ตี้แวะอู้มาจ๋ากับหมู่เฮา ยินดีท่านครับ
ครับ
ขอบคุณเจ้า คุณผู้ชมเจ้า ช่วงนี้ยั้งกั๋นก่อนกำเดียว ช่วงหน้ากลับมาติดต๋ามความน่าสนใจ๋ในช่วงต้ายรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือกั๋นต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
กระทรวงมหาดไทยจัดโครงการเดินวิ่งธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยกำหนดเส้นทางการเดินวิ่งธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ แบ่งเป็น 10 สาย สำหรับภาคเหนือ สายที่ 1 เริ่มต้นจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน สู่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และจังหวัดกำแพงเพชร สายที่ 2 เริ่มต้นจากจังหวัดเชียงรายสู่จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดพิจิตร จึงขอเชิญชวนทุกภาคส่วนในแต่ละจังหวัดได้มีส่วนร่วมกิจกรรมเดินวิ่ง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพร้อมเพรียงกัน
ข่าวดีครับ ข่าวดี ข่าวดีประเทศไทย บ่ผ่อก็บ่ได้ เรื่องน่าสนใจ๋ตี้คนไทยควรฮู้ทั้งนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ต้อนฮับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทย บ่อู้บ่ได้ เรื่องน่าสนใจ๋ตี้คนไทยควรฮู้เจ้า
ข่าวดีกับนโยบายดีๆ จากภาครัฐ ข่าวดีกิจกรรมตี้น่าสนใจ๋ และข่าวดีจากสื่อออนไลน์สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 ข่าวดีประเทศไทย ติดตามได้กับเอก เอกนรินทร์ และออย นัสนันท์ กู้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาบ่าย 2 โมงเกิ่งถึงบ่าย 3 โมง ตาง NBT North ช่อง 11 ภาคเหนือเน่อครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
หลายพื้นตี้ยังคงจะมีฝนอย่างต่อเนื่องตลอดอาทิตย์นี้ก่อนนะครับ เจ้า ติดตามกับคุณปรีชา นักอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือครับ จะได้รายงานให้กับหมู่เฮาช่วงของพยากรณ์อากาศนะครับ
เจ้า สภาพอากาศในช่วงนี้เป๋นจาใด เจิญคุณปรีชารายงานได้เลยนะเจ้า
ครับ สวัสดีครับ คุณปรัชญา คุณสมสกุล และท่านผู้ชมทางบ้านครับผม จากการรายงานฝน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าการกระจายของฝนในทั่วภาคเหนือเนี่ยก็เป็นการกระจายค่อนข้างดีครับ แล้วก็มีฝนตกหนักที่สุดนี่ก็อยู่ที่อ่างขางนะครับ อำเภอฝางนะครับ 60.2 มิลลิเมตรครับ สำหรับสภาพอากาศทั่วไปนะครับผม ก็เป็นอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ภาคเหนือของเราเนี่ยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วอาจจะมีฝนตกหนักได้เป็นบางแห่งทางซีกตะวันตกของภาคนะครับผม ในช่วงเช้านี้ครับจะเห็นว่าภาคเหนือของเราเนี่ยเมฆค่อนข้างเยอะนะครับผม สำหรับการคาดหมายปริมาณฝนในวันนี้ครับ จะเห็นว่าเกณฑ์การกระจายของฝนเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเมื่อวานครับ แต่ว่าฝนเนี่ยก็จะอยู่ทางซีกตะวันตก แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้เป็นบางแห่งนะครับผม แล้วในวันพรุ่งนี้ฝนก็จะใกล้เคียงกับวันนี้ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางซีกตะวันตกเช่นเดียวกันครับผม สำหรับการคาดหมายอุณหภูมิครับ อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้สำหรับบริเวณภาคเหนือตอนบนครับ สูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ 32 ถึง 35 องศาครับ แล้วก็ต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 24 ถึง 25 องศาครับ สำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับ สูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ 33 ถึง 35 องศาครับ แล้วก็ต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 25 ถึง 27 องศาครับ ครับ ในช่วงนี้ครับ ทางภาคเหนือของเราก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้เป็นบางแห่ง โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาคครับ ยังไงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ยังคงต้องระมัดระวังอันตรายในเรื่องของฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ครับ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 053-277-919 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ดีจ๊าดนักครับท่านผู้ชม ตลอดอาทิตย์นี้ยังคงจะมีฝนอย่างต่อเนื่อง ติดตามได้นะครับ ในช่วงของพยากรณ์อากาศ ยินดีคุณปรีชานักๆ ครับ ตี้ได้อู้จ๋าแล้วก็รายงานสภาพอากาศหื้อกับหมู่เฮา
เจ้า
ไปต่อกั๋นเลยครับ ฟังกำเมืองม่วนๆ นะครับ ช่วงของกำเมืองอู้ม่วน ลูกหลานบ้านเฮามาอู้มาจ๋ากำบ่าเก่า เจ้า หื้อหมู่เฮาได้ฟังกั๋นครับ
สวัสดีเจ้า วัน น้องจื้อเด็กหญิงวรรณสมบูรณ์เจ้า จื้อเล่นน้องจอมขวัญเจ้า อยู่ชั้น SLK 2/2 เจ้า อยู่โรงเรียนอนุบาลสุมาลีเจ้า น้องอายุ 4 ขวบเจ้า วันนี้เรามาเสนอ สุภาษิตล้านนา กำเมือง กำว่า กิ๋นหื้อปอต๊อง ย่องหื้อปอตั๋ว แปลว่า กินให้พอดีท้อง เป๋นองค์ทรงเครื่อง ให้พอดีตัว ความหมาย ทำอะไรให้รู้จักประมาณตน ไม่ทำอะไรเกินตัว คุณจะแจ้งจ้ะ จ้ะ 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 มีแล้วอะ
ใผมีลูกมีหลานอัดคลิปส่งกั๋นเข้ามาได้นะเจ้า สแกน QR code ตี้ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ณ ขณะนี้เลยนะเจ้า กับกลุ่ม LINE ID นะเจ้า กำเมืองอู้ม่วนนะเจ้า คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการตี้น่าสนใจ๋ของ NBT North หมายเลข 11 ได้ตลอดทั้งวันเลยนะเจ้า ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป๋นต้นไป คลิปเด่นคนเมืองเจ้า รายการข่าวดีประเทศไทย รวมถึง 4 โมงแมลงวันนี้กับข่าวภาคเหนือ วันนี้ปะกับคุณอุ้ยธีรพงษ์ โลหะวัชระ และคุณเอก เอกนรินทร์ ใจมโน มาอัปเดตข่าวสารในพื้นที่ภาคเหนือกั๋นนะเจ้า สำหรับวันนี้เฮาสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้า วันใหม่กับเรื่องราวใหม่ๆ โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไปกู้วัน จวนกั๋นมาผ่อกู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหนใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน เจ๊านี้ตี้ภาคเหนือ